มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการถอดรหัสความสำเร็จแล้วครับ แน่นอนที่สุดว่ากำลังพูดคุยถึงเรื่องการเป็นผู้นำเครือข่ายแบบมืออาชีพคำว่า professional ไม่ได้สร้างเสร็จได้ในวันเดียวนะครับ เราจะต้องเรียนรู้และหมั่นปรับปรุงครับ เพื่อให้เรานั้นมีประสิทธิภาพการทำงานมากยิ่งขึ้น รวมถึงพัฒนาองค์ความรู้ต่างๆของเรามากยิ่งขึ้นด้วย ไปติดตามกันครับว่าจะมีวิธีการอย่างไรบ้างกับอาจารย์สุรศักดิ์ ศิวนาวินครับ
ถ้าจะไปเสนอสินค้าช่วงนี้งานขายเป็นเรื่องสำคัญ การหาสมาชิกคือการขายความคิด การไปหาผู้บริโภคคือการขายสินค้าสองตัวนี้ล้วนขายทั้งสิ้นใช่ไม่ใช่ ถ้าเขาไม่ยอมซื้อความคิดของเราเขาก็ไม่สมัครเป็นสมาชิกไม่ยอมขยายงาน เคลียร์ไหมครับ ถ้าเขาไม่ยอมรับในตัวสินค้าเราเขาก็ไม่ซื้อสินค้าดังนั้นสองตัวนี้เราอยู่ในวงการหรืออยู่ในงานขายด้วยกันทั้งสิ้นเรามาดูครับหนึ่งเราต้องรู้ว่าลูกค้าคืออะไรลูกค้าคืออะไรครับ ถ้าลูกค้าคือพระเจ้าไม่ต้องคิดมาก พรุ่งนี้วันพุธตื่นมาไปซื้อซาแซเป็ดไก่หัวหมูไหว้ อธิษฐานเลยฉันต้องได้ลูกค้าเยอะๆแล้วเสร็จแล้วก็กลับไปกินหัวหมูเป็ดไก่ แล้วก็นอน ลูกค้าไม่ใช่พระเจ้า การตั้งนิยามแบบลูกค้าคือพระเจ้าลูกค้าคือผู้มีพระคุณมันเป็นเพียงแค่การใช้คำพูดที่สวยหรูแต่หาประโยชน์ในการทำงานไม่ได้ ถ้าประโยชน์ของคนที่จะคิดเอาไปทำงานจริงๆเขาจะมองว่า คุณสมบัติของเป็นลูกคนที่เราจะเรียกว่าเป็นลูกค้ามีเงื่อนไขดังต่อไปนี้หนึ่ง ลูกค้าคือคนที่มีความต้องการ เมื่อใดใครมีความต้องการในสิ่งที่เรากำลังเสนออยู่เขามีโอกาสเป็นลูกค้าแล้วใช่ไม่ใช่ และเมื่อใดก็แล้วแต่เขาไม่ต้องการ หรือเป็นความต้องการที่ได้รับการชดเชยไปเรียบร้อยแล้วความเป็นลูกค้าเขาหมดไปทันที โอเคยกตัวอย่าง ถึงแม้เขาจะมีความต้องการอยู่แต่เป็นความต้องการที่ได้รับการสนองตอบแล้วความต้องการก็สิ้นสุดความเป็นลูกค้าก็หมดไปเช่นกันยกตัวอย่างเช่นคุณตั้งใจจะไปขายยาสีฟันสักสองหลอดกับคนนี้ แต่คุณโผล่ไปถึงบ้านเขาทักทายสวัสดีพี่ชมัยพรสบายดีเหรอคุยไปคุยมาเหลือบไปเห็นถุงบิ๊กซีมียาสีฟันวางอยู่สามหลอด คุณยังจะเสนอยาสีฟันอีกไหม ทั้งทั้งที่บ้านนี้ยังไงก็ต้องใช้ยาสีฟันใช่ไหม แต่เป็นยาสีฟันที่ได้รับการสนองตอบแล้วความต้องการเป็นศูนย์ใช่ไม่ใช่ ต้องเปลี่ยนใช่ไม่ใช่ นี่ไงคุณสมบัติก็เป็นลูกค้า อยากจะเสนออะไรต้องดูว่าเขามีโอกาสหรือมีความต้องการณเวลานั้นอยู่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คก่อนว่าไอ้ที่กำลังไปเสนอเนี่ย เขากำลังหมดไหม โดยเฉพาะสินค้าที่ต้องซื้อ กำลังจะหมดไปไหมยาสระผมจะหมดไหมครีมอาบน้ำกำลังจะหมดไหมแอลซีวิกำลังจะหมดไหมอะไรกำลังกำลังจะหมดไหม นึกออกไหม นี่คือความต้องการ ถ้าไม่สำรวจตรงนี้ก่อนหลายคนจึงตกม้า ไม่รู้จักไปสำรวจเลยเขาก็ฟังมาตั้งนานเพราะเกรงใจเราอ๋อเหรอโอ้ยาสีฟันดีนะสมุนไพรโอ้มีตั้งสี่ห้าอย่างดีจังเลยเสียเวลาคุยอยู่สองชั่วโมงตกลงจะเอาไหมล่ะสักสองหลอดแม่บังเอิญเพิ่งไปบิ๊กซีมาเมื่อเช้า นี่ไงหยิบถุงบิ๊กซีมา สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเป็นศูนย์ไหม ศูนย์เหนื่อยฟรีไหม นี่ไงฉลาดขาย คนขายเก่งไม่ใช่พูดเป็นต่อยหอยแล้วขายได้ไม่ใช่ คนขายเก่งหมายถึงคนที่รู้จักสังเกตว่าคนนี้พร้อมจะเป็นลูกค้าไหมประการแรกของการพร้อมจะเป็นลูกค้าคือมีความ มีความต้องการอยู่ในเวลานั้นไหม ทีนี้ความต้องการเนี่ยมันมีสองแบบ หนึ่งเป็นความต้องการที่เกิดขึ้นที่ตัวเขาเองบังเอิญเขารู้เขาจะหมด คุณรู้ว่าคุณต้องการ เข้าห้องน้ำมาสามสิบมาเช้านี่กระดาษชำระเริ่มจะหมดเริ่มคิดไหมเอ๊ะเดี๋ยวบ่ายนี้ว่างถ้าไปบิ๊กซีได้จะไปซื้อกระดาษชำระมีไหมนั่นคือความต้องการอยู่ในตัวใช่ไหมมาเช้าแปรงฟันบีบเป็นคนสุดท้ายความต้องการอยู่ในตัวไหม ถ้าจังหวะนั้นมามาชนกันพอดีคุณก็จะรู้สึกว่ามันขายง่าย เหนื่อยไหมนี่คือความต้องการที่มันเกิดขึ้น แล้วคุณสังเกตสินค้า Giffarine พร้อมจะสนองความต้องการเกือบจะทุกอย่างอยู่แล้วจริงไม่จริง สอง เป็นความต้องการที่เขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าเขาต้องการ เขาไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่าเขาต้องการรอจนกระทั่งเมื่อมีนักขายคนหนึ่งหรือมีสมาชิกกิฟฟารีนคนหนึ่งมาบอกเขาอ๋อเออมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอฉันก็ต้องการอยู่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นอิทเลสเป็นต้น ฉันไม่อ้วนฉันแค่ท้วมๆแต่ก็รู้สึกอึดอัด แต่ก็ไม่รู้สึกมีปัญหาถ้ามาใดคุณพูดจนเขามองให้รู้สึกว่าไอ้ความอ้วนหรือความท้วมๆเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาเพราะมันจะไม่หยุดท้วม นึกออกไหมถ้ามันท้วมแค่นี้ก็ดีแล้วแต่มันจะไม่หยุดท้วม แล้วก็โชคดีนะเดี๋ยวนี้กิฟฟารีนมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมันทำให้หยุดท้วม และลดลงมาได้เห็นเห็นลดไหมลดไหม ลดไหมลดไหมนี่ไง นั่นก็ลด พอเราพูดไปพูดมาจนเขาเห็นดีด้วยเมื่อไหร่เปลี่ยนจากไม่ซื้อมาเป็นซื้อได้ไหม ได้ ได้ นั่นแปลว่าอะไรครับแสดงว่าคนหนึ่งซื้อสินค้าจากการที่เขาดูว่าอันนั้นสิ่งนั้นมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาได้ แต่บางคนไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาไง บางคนไม่รู้ว่าตัวเองมีปัญหาจนกระทั่งมีคนเข้ามาบอกแต่เวลาไปบอกก็ต้องมีศิลปะ พี่พี่รู้ตัวไหมว่าพี่โคตรละดำเลย พี่น่าจะกินกลูต้าโดนไหมเงี้ย โดนนะ ดังนั้นก็บอกคนที่จะเป็นลูกค้าได้หนึ่งเป็นคนที่มีความต้องการความต้องการมีสองแบบความต้องการที่มันพร้อมจะ มีอยู่แล้วเพราะเขาคิดได้ตัวเองสองความต้องการที่รอเราไปจุดประกายถามว่าจุดติดไหมล่ะทีนี้เราต้องฝึกฝน ไอ้ระดับที่สองเนี่ยต้องฝึกกันหน่อย เรียนรู้กันหน่อยนี่กำลังคุยกับอาจารย์พงษ์พสุว่า จะหาว่าจัดห้องสักห้องหนึ่ง แล้วให้พวกเรามาสอนเชิงวิชาการลึกๆอย่างนี้ฝึกวิทยายุทธกันแบบทางตรงนี้เอาไหม เอาไหมรอให้ยอดขึ้นเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวทำละ เคลียร์ไหม ลูกค้าคือคนที่มีความต้องการ สอง ลูกค้าคือคนที่มีกำลังซื้อ หลายคนตกม้าตายเนื่องจากเอาสินค้าไปเสนอไม่สอดคล้องกับกำลังซื้อของลูกค้า เข้าใจคำนี้ไหม เอาของไปเสนอไม่สอดคล้องกับสตังค์ที่เขามีในกระเป๋า หลายคนงงเฮ้ยคนนี้เงินเดือนห้าหกหมื่นนะแต่ไม่มีตังค์ผมหมายถึงมีตังค์ตอนนั้นเข้าใจคำนี้ไหม บางทีมันต้องวิเคราะห์ด้วย คนบางคนสตังค์ในเงินเดือนมีแต่วันนั้นไม่ได้พกตังค์มานั่นคือเหตุแห่งการไม่ตัดสินใจซื้อตั้งหลายอย่างใช่ไม่ใช่ ไม่เชื่อลองดูดิพรุ่งนี้ไปตลาดแล้วลองลืมเอากระเป๋าตังค์ไปสิ แล้วบังเอิญตังค์มันมีตังค์ติดข้างนี้ไปสองร้อยเด็วิไอ้ที่ตั้งใจจะซื้อหายไปหมดไหม ไอ้ครั้นจะขับรถกลับไปบ้านก็ใช่ที่เพราะตั้งใจจะไปซื้อกะทิแค่โลเดียว แต่ถ้าบังเอิญเอากระเป๋าไปด้วยบางทีจากกะทิโลเดียวซื้อของหลายถุงมีไหม มีนึกออกไอ้นี่ก็ชอบไอ้นี่ก็ชอบนี่ก็ชอบแต่พอรู้ว่าตังค์เออมันติดกระเป๋าดีโชคดีนะติดกระเป๋ามาสองร้อยไม่ต้องวกกลับไปเอากระเป๋าสตังค์การตัดสินใจเปลี่ยนไปไหม แม่ค้าคนไหนต่อให้สวยปานใด นะบอกให้ซื้ออะไรก็เราบอกเอาไว้ก่อนแล้วก็ฟังฟังฟอร์มไว้ก่อนนึกออกไหมเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนบางทีที่บ้านยังมีแต่เปล่าหรอกมึงไม่ได้พกตังค์มา ภาวะตรงนี้ก็คือคำว่าเขามีกำลังซื้อกำลังซื้อจึงมีสองระดับหนึ่งกำลังซื้ออันเกิดจากรายได้ของเขาซึ่งตะกี้ผมบอกไว้แล้วตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ไปประเมินให้ดีว่าคนกลุ่มนั้นจะเอาสินค้าอะไรไปเสนอเขากำลังซื้อส่วนที่สองคือตังค์มาเนี่ยพกมาเท่าไหร่ พร้อมจะตัดสินใจได้ทันทีไหม อ้าวจริงไหมว่าทันทีที่คุณมีสตังค์อยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่การตัดสินใจจะง่ายขึ้นทันทีเมื่อนั้นจริงไม่จริง เห็นเงื่อนไขของคนปีเป็นลูกค้ายัง ฮัลโหล เคลียร์ไหม เคลียร์ คอยชั่วหน่อย เรารู้ว่าใครคือลูกค้า งงอีกเว้ย แกจะเอาไงแก ทีแรกก็บอกว่าลูกค้าคืออะไร พอตอนนี้มาถามมันแล้วใครคือลูกค้าอ้าวก็ไอ้คนแรกไงไม่ใช่ ฟังว่าใครคือลูกค้าอาจจะงงๆ แต่บังเอิญในความเป็นจริงแล้วคนที่จะซื้อสินค้าคนที่จะซื้อของ มันมีคำว่าลูกค้าคือคนซื้อ กับผู้เกี่ยวข้องกับการซื้อเข้าใจคำนี้ไหม ลูกค้าเนี่ยมีคนเดียวคนซื้อ นะมันมีคนเดียวแต่ผู้เกี่ยวข้องกับการซื้ออาจทำให้การซื้อล้มเหลวมีหลายคนไหม มีหลายคน เราพูดซะดิบดีเลยโอ้กินอิดเล็ดอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ อีกข้างบ้านโผล่หน้าต่างมาทำอะไรเหรอเนี่ยคน Giffarine ก็มาเสยอิดเล็ดเฮ้ยอย่าพึ่งอ้าวสวยเลย จบไหม แล้วตอนเข้ามาเฮ้ยอย่าพึ่งเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าพี่เปล่าฉันชอบห้ามด้วยความเคยชิน ถามว่าคุณทำอะไรได้ไหม ได้แต่ยิ้มจริงไหม ยิ้มไม่เป็นไรแต่ใจอยากกระตบมันสักทีไหม ใช่ไม่ใช่ ตบใคร ตบตัวเองที่ไม่รอบคอบ ไม่รอบคอบที่จะวิเคราะห์ให้เห็นว่าในสถานการณ์ที่เราไปเจอในแต่ละครั้งเนี่ยมันมีคนซื้อกับคนที่เกี่ยวข้องกับการซื้อบางครั้งเราเอาชนะคนซื้อได้แต่เราไม่สามารถเอาชนะคนที่เกี่ยวข้องกับการซื้อได้แล้วการติดต่อซื้อขายนั้นล้มเหลวเพราะคนข้างเคียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สินค้าบางตัว คนซื้อก็ไม่ได้ใช้และคนซื้อไปให้อีกคนหนึ่งใช้ มีไหม ภรรยาเราไปพูดเรื่องน้ำมันปลาพูดให้สามีเขากินเราก็กำลังจะดีๆภรรยาเขาก็ชอบเขาก็อยากให้สามีเขาอายุยืนๆนะครับ ปรากฏว่าพอเสร็จเรียบร้อยปั๊บสามีเขาเดินมาอะไรเหรอ Giffarine เนี่ยจากน้ำมันปลาเขาเฮ้ยฉันไม่กินจบไหม แล้วสำคัญที่สุดหลายคนตกม้าตายตรงไม่สามารถเอาชนะผู้เกี่ยวข้องการซื้อได้แล้วมันน่าเจ็บใจไหมล่ะพูดแทบเป็นแทบตายนั่นพูดประโยคเดียวจบเลยเราจบทุกอย่างเลย จริงไม่จริง เพราะฉะนั้นอย่าประมาท สแกนให้สแกนเลยสแกนเลยเจาะแจ๊ะให้หมด เอาชนะใจต้องชนะทุกคนที่เกี่ยวข้องอยู่บริเวณนั้นจริงปะ อันนี้เห็นภาพยัง เห็นภาพแล้วนะ รู้จังหวะของการนำเสนอ รู้จักเร่งรู้จักหยอด อย่าพูดอะไรเป็นพืชเดียวไปหมดเลย ผมตั้งแต่บรรยายมาถึงตอนนี้ผมพูดพืชเดียวหมดปะ มีหยอดไหม มีถอนตัวไหม มีบันเทิงไหม มีการคุยเล่นสนุกสนานเฮฮาลักษณะผู้ฟังมันจะทำให้การฟังการนำเสนอนั้นมันออกรสออกชาติ คนเราพอมันรู้สึกดีพอมันมองอะไรแล้วรู้สึกดีดีดีสิ่งที่พูดมาทั้งหมดมันจะดีตาม จำไว้นะ ถ้าจังหวะการนำเสนอไม่ดี เขาจะไม่ตั้งใจฟัง ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือในขณะที่เขาไม่ตั้งใจฟังแต่เขาจะรักษามารยาทในการฟังเข้าใจคำนี้ไหม จริงๆมันไม่ได้ฟังเราเลยแต่มันจะอ๋อเหรออืมอ๋อ อ๋อ แล้วคุณย้อนถามเนี่ยย้อนไปดิตะกี้ฉันถามฉันพูดอะไรรู้ไหม เออเออก็ดีสินค้าเธอดีเสร็จแล้วจริงป่ะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่นำเสนอในจังหวะต้องสังเกตว่าเขายังคงฟังเราอยู่หรือไม่ บางครั้งถ้าสมาธิเขาหลุดไปไกลแล้วหยุดเถอะโยม คณิตศาสตร์เอาล้านไปคูณศูนย์ได้อะไร ได้ศูนย์คุณเตรียมไปหนึ่งล้านแต่ผู้ฟังเป็นศูนย์ทุกอย่างจบไหม ทุกอย่างจบอย่าเอาล้านไปคูณศูนย์เป็นอันขาด เข้าใจไหมครับ แล้วอย่าลืมเดี๋ยวพอเขารักษามารยาทในการฟังเพราะคุณถามเข้า แล้วเขายังไม่พร้อมจะซื้อสิ่งที่เขาตอบมาก็จะกลายเป็นข้อโต้แย้งต่างๆนานา มันแพงไปไหมมันอย่างนั้นไหมข้อโต้แย้งต่างๆทั้งที่มันไม่จริงเลยเบื้องหลังก็คือฉันไม่เข้าใจที่แกพูดเพราะแต่กี้ตอนแกพูดไม่ใช่แกพูดไม่ดีแต่ฉัน ไม่ได้ฟัง หลายคนยังตกม้าตายจากการนำเสนอด้วยเหตุการณ์นี้ เคลียร์ยัง เคลียร์ไหมครับถ้าเดินตามนี้ลูกค้าไม่ไปไหน ตอบคำถามและข้อโต้แย้งอย่าให้ติดค้าง อย่าใช้วิจารณ์นินจาดำน้ำหนีเป็นอันขาด อย่านึกว่าวิธีการเก่าๆที่เคยดำน้ำหนีแล้วจะประสบความสำเร็จและลูกค้าจะซื้อง่ายๆพอเขาถามตอบเขาไม่ได้คือคืออย่างนี้คือบุ้ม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 หนีอย่างที่กระเดสุดท้ายพอเขาไม่ไม่ได้ ถ้ามันติดบางทีคุณหยุดนิดหยุดนิดหนึ่งแล้วคุณโทรศัพท์หา upline โทรไปเลยเออสมาชิกถามนี้ความกระตือรือร้นในการให้คำตอบกับเขาเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เขาทำไมครับ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วถ้าคุณเป็น upline ทันทีสมาชิกโทรมาถามพี่มันเกิดเรื่องอย่างนี้ upline ตอบด้วยความชื่นชมกูก็ไม่รู้ สมควรตายไหม ดังนั้นศึกษาผลิตภัณฑ์อยู่เสมอ ระดับอย่างพวกเราเรื่องผลิตภัณฑ์ยังเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะ ข้อนี้แก้ปัญหาได้ด้วยการทำไมครับเรียนรู้ผลิตภัณฑ์ นี่ถามจริงๆวันนี้คุณรู้หรือยังว่า Super Systemax ทำงานยังไง อิทเลตทำงานรู้ยังครับ รู้ยัง ป้ายโปสเตอร์ต่างๆอ่านบ้างได้โปรดเถอะครับ เพื่อตัวท่านเอง รู้หลบหลีกในการเจรจาต่อรองลูกค้าวันนี้ก็เห็นคนนั้นจัดโปรจัดโปรจัดอะไรบ้างและนี่เองคือสาเหตุที่บริษัทจึงเริ่มทำโปรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้เรามีเครื่องมือในการเอาไปใช้ราคาเท่านี้นี่แต่เรารู้ว่ามีสินค้าติดดาวบางตัวอะไรติดตัวก็เอาตรงนี้เอางี้ละกันลูกค้าสมาชิกเขาไม่รู้คนที่ไม่ใช่มาศูนย์ก็ไม่รู้หรอกมันมีสินค้าติดดาวเอาอย่างนี้ละกันปกติมันลดได้ยี่สิบห้าแต่ถ้าพี่เอาตอนนี้นะเนี่ยน้ำทับทิมเท่านี้เองนะเอาโลนเท่านี้เองอีเด็ดเท่านี้เองเอาสินค้าที่เป็นสินค้าติดดาวสินค้าโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยเมื่อได้สิทธิ์แล้วใช้สิทธิ์ให้เต็มที่แล้วเอาไปใช้เป็นเครื่องมือในการหาลูกค้าต่อ เพราะคุณจะต้องเจอเรื่องตรงนี้เพราะเขามีความรู้สึกว่าฉันจ่ายเท่าเดิมใครให้ฉันมากกว่า บริษัทก็พยายามคิดในสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เราได้เครื่องมือเพิ่มเติมในการเอาไปใช้เพิ่มเติมเข้าใจตรงนี้ไหมครับ แล้วถ้าไม่มีตรงนี้ในยุคแบบนี้สิวันนี้ลำบากนะไม่ได้ตามกฎของบริษัทต้องลดอย่างนี้เท่านั้นจบข่าว ถูกไม่ถูก จงใช้สิ่งที่บริษัทสนับสนุนทั้งหมดเป็นเครื่องมือให้ดีๆใช้ได้ทุกเม็ด ถ้ารู้จักเก็บให้ดีๆและสังเกตว่าสินค้าที่มาทำโปรโมชั่นสินค้าติดดาวก็ดีทั้งหมดล้วนเป็นสินค้าที่คนต้องการและต้องซื้อทั้งสิ้นใช่ไม่ใช่ หัดหาตรงนี้ให้ดีๆ ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งหมดสติมายัง ถ้าสติมายอด ยอด ทำมือดิ ยอดขึ้นไปไหน ไปอังกฤษต้องไปซื้ออะไรก่อน อังคารหน้าไม่ใส่มาพระจะด่าหน้าเลี้ยงตัวเลยโชคดีทุกคนสวัสดีครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ท่านสามารถเป็นผู้นำเครือข่ายแบบมืออาชีพได้ แน่นอนที่สุดว่าธุรกิจ Giffarine ครับเราเชิญท่านมาเป็นเจ้าของกิจการ การเป็นตัวอย่างที่ดีครับการเป็นผู้นำที่ดีจะส่งต่อความสำเร็จให้กับ downline ได้อย่างมากมาย เมื่อ downline ประสบความสำเร็จ แน่นอนที่สุดว่าธุรกิจ Giffarine ก็ต้องประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน วันนี้ท่านใดติดตามชมไม่ทันไม่เป็นไรครับ สามารถเข้าไปดูที่ Facebook ของเราได้ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Giffarine Channel หรือจะไปโหลดคลิปดูย้อนหลังนะครับ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Giffarine Channel ดอท คอม ยังไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าสามารถดูโดยไม่ต้องใช้จานได้ผ่านเว็บไซต์ของเราด้วย ดังนั้นท่านใดไม่มีจานก็สามารถดูที่เว็บไซต์ของเราได้ วันนี้เรื่องราวของความสำเร็จครับยังมีอีกมากมาย รายการถอดรหัสความสำเร็จจะไปค้นหารหัสความสำเร็จให้กับท่าน เพื่อให้ท่านประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจ Giffarine วันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ